แห่ส่องทะเบียนรถช่างเททองหล่อรูปเหมือนครูบาบุญเป็ง ขณะทำพิธีเททองหล่อเกิดพระอาทิตย์ทรงกลด เลขอายุเลขพรรษาเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะบรรดาชาวบ้านนะคะได้กัน ไปลุมส่องเลขทะเบียนรถช่างเททองหล่อรูปเหมือน หลวงปู่ครูบาบุญเป็งนะคะจักกรัตโนนะคะแห่งวัดห้วยฟ้าหลั่งนะคะ จังหวัดลำปางนะคะเป็นที่นับถือเคารพบูชาของพี่น้องชาวภาคเหนือและจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างมากนะคะ เป็นเกจิดังของภาคเหนือนะคะ หลังจากที่มีการเททองหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่นะคะ ได้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นนะคะทำให้เป็นที่ฮือฮาอย่างมากนะคะ ที่สำนักงานวิสาหกิจชุมชนผลิตอาหารสัตว์ตำบลแม่เหียนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ บริเวณตลาดฮอมฮักสันพระนอนนะคะที่ซุ้มประตูโขง ไม้ไผ่ทองที่สวยที่สุดในเชียงใหม่นะคะมีนายปทุมเกิดนพคุณศิลปินดีเด่นภาคเหนือสาขาปั้นพระ ผู้นำเททองหล่อรูปเหมือนท่านพระครูบาบุญเป็ง จักกะรัตโนนะคะเจ้าอาวาสวัดห้วยฟ้าหลั่ง อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะคะ ร่วมกับนายดีจันครักษ์ ประธานวิสาหกิจชุมชนอาหารสัตว์ส่งเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีและก็นายคำปัน อุทรานะคะ เพชรราชภัฏสาขาศิลปะไม้ไผ่ร่วมกันประกอบพิธีอัญเชิญรูปหล่อครูบาบุญเป็งนำไปตกแต่งขัดทองให้ได้องค์ ครูบาบุญเป็งที่หล่อแล้วสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งมีชาวบ้านหลายคนมาร่วมพิธีนะคะและที่สำคัญนะคะ ก็ได้ส่องทะเบียนรถของช่างเททองนะคะหรือรถของนายปทุม เกิดนพคุณนะคะศิลปิน ดีเด่นภาคเหนือนะคะนั่นก็คือเลขนี้เลยนะคะ เก้าศูนย์เจ็ดเก้านะคะนี่เลยนะคะเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ว่าอย่างนั้นนะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ได้มีพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ครูบาบุญเป็งนะคะเพื่อถวายเป็นมุทิตาจิตแก่หลวงปู่ครูบาบุญเป็งนะคะ ซึ่งว่ากันว่ามีประชาชนมาร่วมงานกว่า สองร้อย คนเลยนะคะในการเททองในครั้งนี้นะคะซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะเมื่อจู่ๆก็มี เกิดเหตุการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านและก็ผู้ที่ไปร่วมงานอย่างมากนะคะ โดยนายปทุมเกิดนพคุณศิลปินดีเด่นภาคเหนือนะคะ สาขาปั้นพระนะคะ ได้กล่าวว่าหลวงปู่ครูบาบุญเป็งนะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัด ห้วยฟ้าหลั่ง ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ประชาชนชาวไทยและก็ชาวภาคเหนือให้ความเคารพนับถือนะคะ ท่านบวชเรียนมาตั้งแต่เป็นสามเณรนะคะ แล้วก็เป็นศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยรุ่นสุดท้ายนะคะ ครูบาบุญเป็งนะคะ ท่านอายุจะครบหนึ่งร้อยปีนะคะ ห้าสิบแปดพรรษานะคะ ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ ประชาชนที่มีความศรัทธาจึงทำพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่เท่ากับองค์จริงดังกล่าวนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะประกอบพิธีอัญเชิญองค์หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ครูบาบุญเป็ง นำไปที่วัดฟ้าหลั่งจังหวัดลำปางต่อไปนะคะ แน่นอนนะคะ เรื่องเป็นมงคลแบบนี้นะคะ บรรดาชาวบ้านบรรดาขอหวยที่ไปร่วมงานนะคะ ก็ส่องทะเบียนรถ ของศิลปินแห่งชาติท่านนี้แล้วก็ช่างเททองเลยนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ไม่พลาดนะคะ ได้เลข เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ ในขณะที่เลข หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็ แปดห้า นะคะ ซึ่งเป็นพรรษาของหลวงปู่ครูบาบุญเป็งนี่เกลี้ยงแผงเช่นกันนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดลำปางก็ไปกราบไหว้หลวงปู่ครูบาบุญเป็งได้นะคะ ที่วัดห้วยฟ้าหลั่งนะคะ อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ สวัสดีค่ะ